และในเวลานี้ประเทศไทยก็ต้องขอเจรจากับเมียนมานะคะ ให้เร่งทำการส่งตัวคนไทยที่ตกค้างอยู่ในเมียนมากลับมาในประเทศไทยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ ในขณะเดียวกันก็ฝากบอกคนไทยที่อยู่ในเมียนมาด้วยว่าในเวลานี้เนี่ยรีบนะเดินทางเข้าไปลงทะเบียนเพื่อขอเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย จะได้มีการตรวจโรคให้อย่างเต็มที่สบายใจกันได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เดินทางกลับเข้ามาหรือว่าจะเป็นประชาชนคนไทยในประเทศนั่นเองนะคะ ซึ่งพลตรีนฤทธิ์ ถาวรวงษ์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง มีการนำเอาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อป้องกันไวรัสโควิด-19 ไปส่งมอบให้กับนายอูมิ้น ไหน่ผู้ว่าการจังหวัดท่าขี้เหล็ก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ในการป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 ในจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา พร้อมกันนี้ก็ได้มีการเจรจาเพื่อที่จะเร่งรัดขอส่งตัวผู้ที่ตกค้างอยู่ในฝั่งประเทศเมียนมาในพื้นที่จังหวัดท่าขี้เหล็กเพื่อให้กลับเข้าสู่ประเทศไทยได้อย่างรวดเร็ว ก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายเมียนมาเร่งรัดขั้นตอนเพื่อให้คนไทยกลับมาตรวจและรักษาโรค ทางการเมียนมาเขาก็รับปากนะคะ ว่าเขาจะดำเนินการตามกระบวนการและเร่งรัดเพื่อนำคนไทยกลับตามความต้องการของเราค่ะผู้ว่าการจังหวัดท่าขี้เหล็กก็ระบุว่าอยากจะให้คนไทยที่อยู่ในจังหวัดท่าขี้เหล็กประสานกับศูนย์ประสานงาน TBC ฝั่งประเทศเมียนมาเพื่อแจ้งรายชื่อไม่ต้องกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีนะคะ แต่เขาต้องมีการเปรียบเทียบปรับตามที่ศาลจังหวัดท่าขี้เหล็กกำหนดอัตราเอาไว้ จากนั้นค่ะจะเร่งดำเนินการส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยทันที โดยไม่มีการลงโทษ ไม่มีการกักขังตามที่เป็นข่าวที่อยู่ในจังหวัดท่าขี้เหล็ก เพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะถูกจับดำเนินคดี และถูกติดคุกในประเทศเมียนมาค่ะ